สวัสดีครับ พบกับผมโค้ชชัยนะครับ วันนี้มาบอกทริคเล็กๆน้อยๆนะครับ เกี่ยวกับการทำธุรกิจเครือข่ายขายตรงยุคใหม่นะครับผมก็มีสองข้อนะครับที่ทุกท่านสามารถทำธุรกิจเครือข่ายขายตรงให้ได้ตังค์และและมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จแบบง่ายๆเลยนะครับ ข้อแรกเลยนะครับผมนี่ครับ ลงทุนให้น้อยๆครับ แล้วสร้างเครือข่ายให้เยอะๆ ทุกท่านครับ ผมเองนะครับประสบการณ์กว่า สิบสอง ปีที่ทำธุรกิจเครือข่ายขายตรงมานะครับทำมาอย่างโชคโชนมากๆเลยนะครับ และมาค้นพบทริคนะครับที่ ทำให้เกิดรายได้แบบง่ายๆเลยนะครับ ก็คือการลงทุนน้อยๆครับ ผมลงทุนมาเยอะมากนะครับเมื่อก่อน แต่ผมกลับมามีรายได้นาทีนี้เนี่ยนะครับ เดือนหนึ่งสามถึงสี่หมื่นบาทต่อเดือนจากการลงทุนแค่ สามร้อยเจ็ดสิบห้า บาทครับ นี่คือทริคเล็กๆนะครับ ข้อที่สองครับนี่ ออนไลน์ครับ เรา เข้ามาอยู่บนโลกของ อินเทอร์เน็ตยุค ห้าจี สื่อออนไลน์ Facebook นี่ครับ เราเอาสิ่งเหล่านี้นะครับมา มามาเป็นประโยชน์นะครับ มาสร้างประโยชน์ พูดง่ายๆคือเอามาทำการตลาดนะครับ ผมทำ เมื่อก่อนนะครับ ผมทำมาสองเครือข่าย สิบ ปีเต็มครับ ออฟไลน์ล้วนๆนะครับ แต่พอมาได้ทำออนไลน์นะครับ นี่กับบริษัท KCM สอง ปีนะครับ ความ ความเปลี่ยนแปลงนะครับ ความ ผลลัพธ์ ผลลัพธ์ ที่มันแตกต่างมากๆเลย กับการทำเมื่อก่อน กับการทำยุคนี้นะครับ พูดง่ายๆคือ ออนไลน์ในยุคนี้นะครับ วิธีการที่ผมทำอยู่ ก็เนี่ยออกมา พูดคุยบนโลกออนไลน์ ออกมาสปอนเซอร์บนโลกออนไลน์ กับที่เมื่อก่อนนั้นเราต้องขับรถครับตื่นแต่เช้าออกเช้ากลับดึกออกเช้ากลับดึก มันคนละเรื่องกันเลยครับ กับเราอยู่กับที่ไม่ต้องไม่ต้องออกไปไหนอยู่แต่ที่บ้านนะครับ แต่สามารถทำธุรกิจ ร่วมกับนะครับ ผู้คนอีกหลายคนทั่วประเทศเลย และแน่นอนครับ นี่คือสิ่งที่ผมทำอยู่นะครับ ผมทำอยู่กับบริษัท KCM ครับ ลงทุนแค่ สามร้อยเจ็ดสิบห้า บาทเองครับทุกท่าน ถึงนาทีนี้เนี่ยผมรับรายได้มา สามแสน กว่าบาท จากการลงทุนแค่นี้ สามร้อยเจ็ดสิบห้า บาท เห็นไหมครับ และออกมาพูดคุย ออกมาสอน ออกมาบอกเล่านะครับ บนโลกออนไลน์ อยากให้ทุกคนนะครับ ปรับตัวนะครับ ถ้านะครับเข้ามากระโดดเข้ามานะครับ ในนะครับธุรกิจเครือข่ายขายตรงนะครับ ถ้ายุคใหม่ยุคนี้นะครับ ต้องนะครับขยับขึ้นมาครับ มาสู่โลกออนไลน์นะครับ แล้วทุกท่านจะแล้วทุกท่านจะทำงานง่ายนะครับ ประหยัดค่าใช้จ่ายครับ มากๆเลยข้อนี้นะครับ โอเคนะครับ ถ้าสนใจร่วมธุรกิจนะครับ กับพวกเรานะครับทีมงานเนี่ยนะครับ บริษัท KCM กับทีมงาน สามเจ็ดห้า GET RICH นะครับ ก็สามารถติดต่อเข้ามาได้นะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับ ฝากไว้เท่านี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวพบกันคลิปหน้านะครับผม สวัสดีครับ